This is Rajadamnern.
มาในรูปแบบไหนครับคู่สุดท้ายก่อนที่จะส่งทุกท่านเข้า
ครับเดซี่นี่ ถ้าใครได้ดูก่อนหน้านี้จะรู้ว่านักชกคนนี้นี่มาด้วยความพยายามครับ เดินไม่หยุดไม่ แต่ต้องดูครับว่าวันนี้นี่จะโชว์ฟอร์มได้ดีขนาดไหนครับโอ้โหมีนาเนี่ยครับ
ถึงว่าเป็นมวยหญิงแต่อาวุธนี่ก็โอ้โหไม่ธรรมดาครับอองตวนครับ
โอ้ โหไม่เดียวกับมาเทียสเซเว่น Muay Thai ครับนี่ครับเตะขวาไปทีนึงครับมีหมัด1-2ครับโอ้โหมีนาครับแม่แกก็ไม่ถอยเหมือนกัน
โอ้ ตอนคืนเถียงคืนเหมือนกันครับมีนารูปร่างเล็กกว่าแต่หัวใจไม่เล็กนะครับดูครับเดินลุยเข้าไปโอ้เดซี่ศอกกดเสียบเข่ามีนาลุยเข้าไปโดนขวางแม่ดูครับนี่คือ
จะให้ยอมกันง่ายๆได้ไงครับเดินทางมาไกลครับเตะซ้ายครับเดซี่เวทีมวยราชดำเนินแห่งนี้ครับ
นี่ฮะมากลางเวทีครับอ่ะดูเลยทีเดียวครับ นี่ฮะเกร็งหัวไหล่1-2ครับโอ้โหลูกนี้ครับ แต่ว่ามีนายังยืนได้ครับโอ้โหศอกซ้ายตาม
แม่มีนานี่มีหมัดครับ ไม่ธรรมดาแล้วครับเพราะว่าที่ค่ายของเขามีอดีตแชมป์โลกอย่างอำนาจรุ่งเรืองโอ้ยก็เกิดอะไรขึ้น
โอ้จุกครับจุกครับมีนาจุกครับ โอ้นี่ครับจุกครับแล้วก็โบกมือยุติการชกเลยครับ
ว้า
รวมกันดีกว่าครับพี่แชมป์ครับ
โอ้โห
โอ้นี่ครับจังหวะสุดท้ายคือเตะซ้ายแล้วจุกครับ จุกแล้วไม่ไหวครับมีนาครับนี่ครับแข้งซ้ายนี่แหละครับ
ไม่แปลกที่เดซี่ชกดีเป็นพิเศษเพราะว่ากองเชียร์จากสเปนเกือบ20 คนครับที่เวทีราชดำเนินแห่งนี้ครับมาให้กำลังใจเขาครับ
We have a winner by way of technical knockout, blue corner, Desi 7 Muay Thai.